เดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์กันออกไป เร็ว เพียงคนละ 9,999 แชร์นะจัดของขวัญมาคนละ1ชิ้นแล้วเดี๋ยวจะดูดวงกัน นะก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้จะมาคุยถึงเรื่องดวงอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันต้องคุยสถานการณ์โลกทุกวันนี้ ว่าไปที่ไหนที่ไหนคนก็บ่นว่าหาเงินยากไปที่ไหนที่ไหนคนก็บ่นว่าสถานการณ์การเงินเนี่ยมันแย่ลงแย่ลงแย่ลงมันไม่ดีขึ้น ก็เพราะอะไรเพราะว่า คนมันไม่มีเงินลงทุนกันอะตอนนี้ เพราะว่าอะไรอะ มันมีทั้ง call center มีทั้งอะไรนะหลอกลงทุนกันเยอะหลายแบบ แล้วเงินก้อนของคนอะที่เก็บไว้อะมันก็โดนแบบว่าเหมือนกับว่าพากันลงทุนหุ้นลมอะไรเงี้ย หุ้นลมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หุ้นอะไรนะเขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่หมดไปกับแชร์ลูกโซ่เยอะ มันก็เลยไม่มีเงินจะไปลงทุนอะไรกันมากช่วงนี้เพราะลูกโซ่แชร์ลูกโซ่พาคนหมดตัวเยอะ พอคนหมดตัวแล้วก็ไม่รู้จะไปทำยังไงนะเครียดกันเยอะช่วงหลังๆเนี่ย
ดิไอคอนนี่เป็นแชร์ลูกโซ่ไหม
ไม่รู้สินะถ้าเขามีของขายมันก็ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่อะแต่ว่าถ้าเขาไม่มีของขายมันก็คือแชร์ลูกโซ่ของส่วนใหญ่เขาจะตัดสินกันว่ามันมีสินค้าหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ถ้ามันมีโกดังเก็บสินค้าแล้วก็มีสินค้าออกมาขายทุกครั้งที่มีการโอนเงินได้อันนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นการขายตรงจริงแต่มันก็ต้องดูอีกว่าเขายังมีตัวบริษัทอยู่ไหมนั่นแหละสำคัญที่สุดก็คือว่า ยังมีคนรับผิดชอบในการผลิตอยู่ไหมยังมีคนที่รับผิดชอบในการซื้อขายอยู่ไหมอะไรเงี้ยนั่นแหละสำคัญที่สุด มันเหมือนกับว่าเขาพาคนมาลงทุนน่ะเสร็จแล้วคนมันก็ลงทุนไม่ค่อยจะได้เงินกันน่ะมันก็เลยเหมือนก็ไปโทษว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่แต่ถ้าว่าจริงๆมันก็ต้องดูที่เจตนาไงเจตนาในที่นี้ก็คือมันต้องดูว่า ไอ้คนที่พามาลงทุนเนี่ย เขาต้องการเป็นหัวสายแล้วเขาต้องการเงินเยอะๆเลยไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีค่าอะไรนะ ค่าเข้าสมัครอะไรเงี้ยแลกเข้าสัก109,999นะเริ่มต้น ที่ 2,500 นะแล้วก็ขึ้นไปเป็นอะไรเป็นแสน 250,000 อันนั้นมันเป็นการหลอกระดมทุนมากกว่าแต่ว่า มันระดมทุนไปแล้วถ้าคนมันขายได้มันก็เป็นกำไรนะถ้าคนขายไม่ได้มันก็ไม่ใช่กำไรนะเงินเป็นแสนนี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะทุกวันนี้ มีแต่แสนสาหัสนะ แสนสาหัสทุกวันนี้ <laughs> สาหัสบาดเจ็บหนักนะลงทุนกันแล้วก็หมดตัวเยอะนะเร็วขึ้น จัดของขวัญเข้ามานะหัวใจส้มนะดอกกุหลาบหรือว่า หัวใจส้มดอกกุหลาบหรือแผ่นยันหรือว่าโดนัท 9,999 ชิ้นเราก็มาดูกันขอบคุณนะครับนะสำหรับดอกกุหลาบพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามาเราจะดูดวงกันนะครับขอบคุณนะครับนะสำหรับดอกกุหลาบนะ พิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำ